สามเข้ามานะคะ ไหนรบกวนคุณเปิดกล้องหน่อยนะ
ค่ะ
คุณได้ยินเสียงดิฉันชัดนะคะ
ค่ะได้ยินค่ะ
เดี๋ยวให้คุณตั้งใจฟังนะคะ ว่าคุณเนี่ยมาส่วนมีส่วนพัวพันได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะชี้แจงให้คุณฟัง
ค่ะ
ให้คุณตั้งใจฟังหากมีคำถามก็ค่อยถามหลังจากที่ดิฉันอ่านสำนวนคดีจบแล้วกันค่ะ
ค่ะ
ก็คือผู้ชายในภาพที่คุณดูเมื่อสักครู่นะคะ คือนายสมศักดิ์ศักดี อายุ สี่สิบหก ปี น้ำหนัก แปดสิบ กิโลกรัม สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร เป็นผู้ต้องหาคดีการฟอกเงิน ทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบและจับกุมได้แล้วในขณะกำลังหลบหนีไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
ค่ะ
และในขณะจับกุมเราพบของกลางเป็นสมุดบัญชีธนาคาร แปด เล่ม บัตร เอ ทีเอ็ม
ค่ะ
ยี่สิบสาม ใบ อยู่ในการครอบครองของผู้ต้องหา
ค่ะ
จึงยึดมาเป็นของกลางเพื่อทำการอายัดบัญชีไว้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
และตรวจสอบพบว่ามีหนึ่งในแปดบัญชีธนาคารที่ถูกเปิดใช้งานภายใต้ชื่อของคุณ คือบัญชีธนาคารกรุงเทพ
ค่ะ
เลขท้ายบัญชีคือ หนึ่งเจ็ดแปดแปด เปิดที่สาขารัชดาเมื่อวันที่ สิบ
ไม่มี
กรกฎาคม พุทธศักราช สองพัน
ไม่มีค่ะไม่ไม่ได้ไม่
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ไม่ได้เปิดสาขารัชดาไม่เคยไปเปิดเลยค่ะ
เดี๋ยวให้คุณฟังให้จบก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวคุณค่อยแย้งนะ
ค่ะ
ค่ะ เมื่อเราทำการสอบปากคำผู้ต้องหานะคะ นายสมศักดิ์ศักดีได้ให้การว่าคุณเนี่ยเดือดร้อนทางการเงิน จึงต้องทำการขายสมุดบัญชีให้แก่เขา ในราคาเล่มละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เพื่อมาทำการฟอกเงิน มีการฟอกเงินผ่านบัญชีธนาคารเล่มนี้ มีวงเงินสูงถึง แปดล้านห้าแสนหกหมื่น บาท นายสมศักดิ์ศักดียังให้การอีกว่าถ้าฟอกเงินครั้งนี้สำเร็จ คุณจะได้รับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่ฟอกได้ นั่นก็คือ แปดแสนห้าหมื่นหกพัน บาท คุณได้รับเงินจำนวนนี้หรือยังคะคุณ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี คุณมีอะไรจะชี้แจงดิฉันไหม
ค่ะ
ที่ดิฉันชี้แจงคุณไปเมื่อสักครู่นี้ มีคำถามไหมคะ
มีค่ะก็คือว่าไม่ได้เคยไปเปิดบัญชีรัชดาแล้วก็ไม่เคยได้ไปขายสมุดบัญชี แล้วก็ไม่ไม่เคยไม่เคยอะไรนะเมื่อกี้คุณว่าอะไรนะ ทบทวนใหม่สิคะ
ก็คือ ก็คือคุณต้องการปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาถูกต้องไหม
ไม่ใช่ว่าปฏิเสธก็คือไม่ได้ทำมันไม่มี
อ่ะก็ถูกไงคะ ก็คือที่นายสมศักดิ์ได้ให้การมาเนี่ย
ค่ะ
คือมันคุณจะบอกว่าคุณไม่รู้จักกับเขา คุณไม่ได้ขายสมุดบัญชีให้แก่นายสมศักดิ์ศักดี
ค่ะ ค่ะ
และคุณไม่มีบัญชีธนาคารกรุงเทพถูกต้องไหม
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นั่นก็แปลว่าคุณต้องการปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ค่ะ
ที่เขากล่าวหาคุณถูกต้องไหม
ค่ะถูกต้องค่ะ
ค่ะ แล้วทำไมผู้ต้องหาต้องต้องทำการซักทอดไปหาคุณคะ ทั้งๆที่ประชากรประเทศไทยเนี่ยมีร่วม เจ็ดสิบ ล้านคน ทำไมไม่เป็นคนอื่น หรือว่าเป็นดิฉันแทนล่ะคะคุณตรงนี้
ไม่ทราบค่ะ อันนี้ครูก็คุยกับทนายพี่แล้วกัน ค่ะ
ก็คือตรงนี้นะคะ
เดี๋ยว ส่งเดี๋ยวส่งทนายคุยแล้วกันเนาะ
ขอสอบถามคุณละกันว่า
ค่ะ เดี๋ยวยังไงถ้ามีข้อสงสัยปัญหาอะไรเดี๋ยวส่งทนายคุยกันเนาะ
ขอสอบถามคุณว่า ทนายยังไงคะคุณมันเป็นเรื่องของคุณไม่ใช่เรื่องของทนายความของคุณ
เรื่องของฉันเนี่ยแหละฉันจะเอาทนายความ เพราะว่าฉันสู้กับคุณไม่ได้ฉันจะเอาทนายความทำไม แล้วมันเป็นเรื่องของฉันนั่นแหละแต่ฉันมีทนายส่วนตัว ถ้าคุณกล่าวหา
ดิฉันก็เข้าใจแต่ว่าตรงนี้คุณจะไม่ฟังอะไรแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าไม่ฟังแต่ว่ามันไม่ใช่ฉันไม่ได้ไปเปิดธนาคารที่ไหนเลยฉันอยู่แต่เขาสามร้อยยอดเนี่ย
ค่ะถ้าคุณไม่ได้เปิดบัญชีธนาคารคุณก็แค่ชี้แจงมา
ใช่ค่ะชี้แจงแล้วค่ะแล้วคุณฟังไหมคะว่ามันไม่ใช่ไม่ได้เปิดที่ไหน
ดิฉันก็ฟังคุณอยู่ไม่ใช่ว่าก็คือตรงนี้เนี่ยดิฉันจะสอบถามคุณว่าแล้วการเปิดบัญชีธนาคารเนี่ยสามารถให้บุคคลอื่นไปเปิดแทนกันได้ไหมถ้าคุณไม่ได้ไปเป็น
ไม่มีไม่มีไม่สามารถเปิดใครเปิดได้ทั้งนั้น
ตนเอง ถูกต้องไหมคะแล้วทำไมผู้ต้องหาเนี่ยเขามีสมุดบัญชีธนาคารเล่มนี้อยู่ในการครอบครองของเขา
ค่ะ บุยเขาไม่มีหรอก
เขาไม่มียังไงคะ
เขาไม่มีเพราะว่าเราไม่รู้จักกันเขาจะมามีได้ไง
ก็ตอนนี้เนี่ยสมุดบัญชีธนาคารกรุงเทพที่เป็นของกลางณตอนนี้นะคะเป็นสมุดบัญชีธนาคารกรุงเทพที่เปิดภายใต้ชื่อของคุณ
ก็ส่งส่งส่งหลักฐานมาค่ะ
การครอบครองของผู้ต้องหา
ส่งหลักฐานมาเดี๋ยวจะเอ่อส่งทนไปทนายค่ะ
ยังไงนะคะ